ครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผม วันนี้ผมพามาดู ร้านหนังสือของญี่ปุ่นเนาะนะครับ ว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับเพื่อนๆนะครับ ก็มีอันนี้น่าจะเป็นการ์ตูนนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับเพื่อน คนไหนคอการ์ตูนนี่เป็น เขาเรียกอะไร เป็นตอนๆเลยนะครับเยอะมากเลย ครับอันนี้ก็นักเรียนญี่ปุ่นมาดูนะครับผม เยอะแยะมากมายเพื่อนๆนะครับเลือกได้เลยนะครับ หลักสูตรต่างๆนะครับผม <chuckles> อันนี้ก็คนถ่ายสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับผม เยอะแยะเลยเพื่อนๆนะครับ แบบฝึกต่างๆนะครับเพื่อนๆหนังสือ อันนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวนะ ผมก็อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกด้วยเดี๋ยวผมดูตัวช่วยก่อนนะอ๋อน่าจะเป็นการเดินทางใช่ไหมครับหนังสือการเดินทาง ถ้าเพื่อนๆคนไหนทราบก็ คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นหนังสือ เนาะอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับสุขภาพด้วย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกการทำอาหารปลูกผัก ทำกับข้าวเหมือนบ้านเราเนาะนะครับ เพื่อนๆดู อันนี้น่าจะเป็นน้ำพริกมั้ง นะครับน้ำพริกปลาร้าหรือเปล่าเนี่ย <chuckles> แจ่วบองบ้านเราหรือเปล่าครับ <chuckles> ดูครับผม อ๋อนี่การปลูกผักน่าจะสอนวิธีการปลูกผัก ปลูกพริกนะครับเพื่อนๆดูซิว่าต้นอะไรครับ ครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับโอ้หนังสือพวก J-Rock ด้วยเพื่อน เพื่อนๆดูได้เลยนะครับอันนี้เป็นมุมพวก น่าจะเป็นเครื่องดนตรีนะครับเพื่อนๆอ๋อ มีแฟชั่นด้วย เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะครับ อ๋อน่าจะเป็นพวกนักดนตรีหรือแฟชั่นต่างๆนะครับ เพื่อนๆมาดูครับเพื่อนๆ อ๋อนี่จะเป็นนักร้อง ของญี่ปุ่นมาเพื่อนๆ น่าจะเป็นวงนะ <chuckles> นักร้องนะคนไหนคอ Japan นี่ดูได้เลยนะมาซื้อหนังสือได้เลยนะเพื่อนๆหล่อทุกคนแน่นอนนะ <chuckles> อ๋อมาดูทางนี้จะเป็นกีฬาครับโอ้นี่ไอดอลผมเลย คนนี้นี่ไอดอลผมเลย นะครับจอมลากเลื้อยเก่งมาก อันนี้ก็น่าจะได้แชมป์โลกนะฮะ นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับคนไหนชอบมวยปล้ำ มวยปล้ำ หรือว่าอะไรนะฮะเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ซูโม่ใช่ไหมฮะ เพื่อนๆ ดูได้เลย ต้องซื้อกลับสักเล่มหนึ่งนะซื้อกลับไทยสักเล่มหนึ่งนะครับ ผมว่าโอเคเลย นะครับ อันนี้ก็ อืม อันนี้น่าจะเป็นการสอนการตกปลาแล้วครับปลาปลากระเป้า ดูกันต่อครับ อืม นะครับหนังสือ โอเคดูกันต่อครับ ดูกันต่อเพื่อนๆ คงจะเศร้ามากเลยนะครับเนี่ย เพื่อนๆดูครับ ซีรีส์หรือว่าหนังญี่ปุ่นนี่ ส่วนมากนี่ที่ผมดูมานี่จะทำเกี่ยวกับพวก รักแล้วก็แบบสมัยเรียนนะครับรักในวัยเรียนเนาะ อะไรเรื่องที่เคยดูก็จะเป็นรักเรานิรันดรใช่ไหมครับโอ้โฮเศร้ามากครับตอนนั้น หดหู่เลยครับ ก็มีเยอะนะครับเพื่อนๆ โอ้อันนี้น่าจะเป็นนักดนตรีนะเพื่อนๆ เนี่ยนะครับคอดนตรีต้องมาดูครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูคนไหนแปลออกก็ อ่านออกแปลได้ก็จัดเลยนะครับ <chuckles> นะครับ อันนี้เป็นหนังสือดนตรีนะครับเพื่อนๆนี่ครับนี่ครับ แต่ผมไม่รู้หรอกว่ามันอ่านว่าอะไรเนาะนะครับ แต่ที่ดูมานี่เป็นนักดนตรีหมดเลยนะครับ อืม ต้องดูนะครับ โอเคต่อครับ หนังสือ อันนี้ก็จะเป็น วิธีการเรียนรู้ Excel ใช่ไหมครับ และ Windows 11นะครับแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะยูทูบกับทาง Instagram ต่างๆครับ IG นะครับ iPhone 14น่าจะบอกวิธีการใช้งานมั้งครับ นะครับผม เพื่อนๆมาดูครับ ไม่ทราบว่าคืออะไรเนาะเดี๋ยวผมลองเปิดดูด้านในเนาะ ครับ อ๋อมันจะเป็นเรื่องเล่าหรือเปล่าครับ นะครับ อืม ของไทยเรานี่ตัวหนังสือนี่จะเป็นแนวนอนนะครับเนาะแต่ญี่ปุ่นเขาจะเป็นแนวตั้งเนาะ ใช่ไหมครับ หรือว่ามีแนวตั้งแนวนอนเพื่อนๆคนไหนรู้ก็ คอมเมนต์หน่อยนะครับ อ๋อนี่ครับฉากนี้สวยมากเลย นักเรียนยืนท่ามกลางต้นซากุระเนาะคอการ์ตูนไม่ควรพลาดครับ ผมไม่ทราบว่าอันนี้น่าจะเป็นหนังสือการ์ตูนนะครับ เป็นตอนๆนะครับ นักเรียนมาดูกันเต็มเลยนักเรียนนะครับนักเรียนญี่ปุ่น ถือว่าเป็นตอนๆนะครับเพื่อนๆ